ทหารลาวยิงลูกปืนส่องแสง แล้วคนร้องเฮ
ค่ะ
สิ่งที่ผมคิดตอนนั้นน่ะ เอ๊ะ ทหารลาวมันก็ยิงบนฝั่งนี่ มันไม่ได้ลงไปยิงในเรือ ไม่ได้ไปลอยคอยิงในน้ำ
ค่ะ
แล้วคนเห็น คนเห็นอะไรกัน คน คนเห็นขึ้นจากน้ำก็ได้ยังไง ผ่านมา เก้า ปีกว่าที่เข้ายุคที่ผมเล่นกล้องเป็นก็อีกหลายปีมา ก็ก็คือปี
อ๋อ
ห้าสี่ แล้วครับ
ปีห้าสี่ที่เริ่มไปตั้งกล้อง
ครับผม
อ๋อที่หลายๆพื้นที่ของหนองคายแล้วก็บึงกาฬใช่ไหมคะ
ครับผม อย่าง อย่างฝั่งลาวที่ชื่อบ้านดงเหนือน่ะที่
อ๋อ
ไอ ที วี ไปลงมาครับผม
ค่ะอ๋อ
แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยจะ <laughs> ต่อจิ๊กซอว์ต่อที่ ที่เหลือครับ
ค่ะโอเคอ่ะแต่ว่าอ่านี่นี่คือนี่คือข้อมูลที่ไปยื่นต่อสถานทูตลาวในวันนี้มาเมื่อวานนี้ได้ยื่นเรียบร้อยแล้วยังคะ
ครับ สถานทูตลาวปิด แต่ว่าผมโทรมาถามเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน่ะว่าวันจันทร์เปิดไหม
อ๋อ
เขาบอกเปิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอออกข่าวคึกโครมวันอาทิตย์มาวันจันทร์ปิด ไม่ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันไหมนะครับ
อ๋ออ้าวก็เลยไม่ได้ยื่นเอกสารนี้ไปเหรอคะ
ยื่นครับ ทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแทนครับผม
อ๋อ อ๋อมีมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่หน้าสถานทูตลาวรับเอกสารของคุณสมภพไป
ครับ ครับผม
อ่านะคะเอ่อมีข้อมูลว่ามีหมู่บ้านลาวยิงลูกปืนสองแสงเนี่ยคุณสมภพใช้กล้องกี่กล้องคะไปถ่าย
เอ่อ ตั้งแต่ปี ห้าสี่ ถึง หกสี่ เนี่ยมันก็
อ่า
ไม่เท่ากัน คืออย่างปีแรกสุด ห้า หกหก
ปีห้า
ปี ห้าสี่ เนี่ย
ปีห้าสี่ใช้กี่กล้องคะ
ตอนนั้นคือผมก็ใหม่ๆนะ ผมแทบไม่อะไรกับเรื่องนี้เลย ผมก็จะมีกล้องแค่ตัวเดียวเลยกับ
อ๋อใช้หนึ่งกล้องปีห้าสี่ใช้หนึ่งกล้องแล้วปีล่าสุดเนี่ยที่พิสูจน์เนี่ยใช้กี่กล้องคะ
กับขาตั้งกล้องไปสบายสบาย สี่กล้องครับผม
สี่กล้องโอเคโอเคเออสี่กล้องแล้วปรากฏว่าไม่เห็นใช่ไหม
ถ่ายแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยครับ
ร้อยแปดสิบองศา
จริงๆแล้วไม่ต้องใช้กล้องเยอะ
ไม่จริงอะฮะไม่ถึงอะไม่ถึงอะ
อ้าว จริงๆไม่ต้องใช้กล้องเยอะแบบหมอมนัสหรอก
อ่ะคุณหมอบอกว่าอ่าไม่ไม่จริงทำไมคุณหมอถึงยืนยันว่าไม่จริงล่ะคะ
ถูกไอ้ผมก็ลองดูแล้วนะฮะแล้วถ่ายเนี่ยผมก็ลองถ่ายดูแล้วผมก็ลองดูหมดนะฮะผมรู้มีอุปสรรคเยอะมากแล้วไอ้ตอนที่มันที่ตอนที่มันประเมินประมวลผลเนี่ยมันมีแห้งถ้าคุณตั้งค้างเนี่ยคุณมีแห้งแน่
อ๋อ อ่ะอธิบายหน่อย
โอ้โหคุณต้องมีปัญหาปวดหัวแบตเตอรี่หมดอีกคุณโอ้โหปัญหาเยอะเลย
คุณสมภพ คุณ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณสมภพอธิบายหน่อยค่ะคุณหมอเขายืนยันว่าไม่จริงคุณคุณจะอธิบายยังไงคะ
หมายถึงคุณหมอว่ากล้องแฮงค์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่แฮงค์ครับ
คือคือผมไม่ได้พูดถึงกล้องแห้งนะผมว่าสี่กล้องนี่ไม่พอมันต้องสี่ร้อยกล้อง
อ๋อใช้กล้องน้อยไปเพราะฉะนั้นมันไม่มันไม่มีทางติดหรอกค่ะแสดงว่าคุณใช้กล้องนับไปคุณพิสูจน์ไม่ได้เอาคุณหมอบอกอย่างนี้
นะฮะ เอ อใช่ฮะ ยังไงคุณก็ถ่ายไม่ติดมันแห้งไม่แห้งคุณถ่ายไม่ติด คุณเออถ้าคุณต้องการถ่ายห้าเมตรของผมเนี่ยคุณต้องสี่ร้อยกล้องนะครับ
อ่าอ่ะ เดี๋ยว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 คุณหมอให้ให้ให้คุณสมภพพูดก่อนค่ะค่ะเชิญค่ะ
ลูกไฟขึ้น ห้า เมตรนะครับ
ค่ะ
สี่กล้องพอ แต่ว่ากล้องตัวที่หันไปด้านข้างเนี่ยสำคัญนะครับ สำหรับ ขึ้นด้านข้างก็ ก็พอ
ค่ะ
งง ง งงไหมครับ คือกล้องด้านหน้าเนี่ยก็จะได้แค่นี้แหละ
งงอยู่ค่ะงง
ไอ้
ค่ะค่ะ
ยกเว้นแต่บังเอิญเครื่องนี้
ถ้าขึ้นด้านข้างนะ คุณก็มองด้านข้างคุณนะมองไปอีกอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเลยมันก็ไม่ใช่ห้าเมตรสี่ห้าเมตรก็ต้องห่างห่างด้านหน้าห่างด้านข้างทีละห้าทีละห้าห้าหมดคุณจะไปเห็นหมดได้ยังไงคุณลองใช้สามัญสำนึกดู ถ้าคุณบอกมองด้านข้างได้นะคุณก็ไม่เห็นมันมันขึ้นจากน้ำคุณไม่เห็นห้าเมตรเนี่ยคุณเห็น
อ่าอ่า
หนึ่งพันห้าร้อย เมตรน่ะมันมันสองข้างนะ
อ๋อค่ะ
คุณลองนึกภาพดูใช่หรือเปล่า
อ่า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 ค่ะ
เฮ้ยผมไม่ไม่ได้ต้องการห้าเมตรผมต้องการขึ้นจากน้ำ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้คุณต้องต้องห้าเมตรเลยคุณต้องไดีต้องได้ยินเสียงน้ำมันขึ้นจากน้ำมันปุ๊บเลยนะฮะคุณก็จะเห็นภาพด้วยนั่นแหละคือจะพิสูจน์แล้วครับนะฮะ
แล้วกล้องสมัยนี้
ไม่มีทางเลยครับคุณทำไม่ได้นะครับบอกให้นะฮะ
อ๋อ อ่ะ
คือกล้องสมัยนี้มันพิกพิกพิกเซลมันสูงมากเลยนะครับเราสามารถ
ค่ะ
คือห่างไปหลายร้อยเมตรฮะ
แล้วคุณได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยินเสียง มันมันต้องได้ยินเสียงด้วยฮะ มันน้ำกระจายปุ๊บขึ้นมาเลยคุณเห็นได้ยินเสียงไหมไม่ได้เสียงกล้องคุณมี
เออ
คุณหมอระวังเส้นเลือดฝอยในสมองแตกนะครับ
เสียงเหรอ